ไงทุกคน ฉันชื่อเจนนีน อายุ สิบเจ็ด ปี ทั้งชีวิตของฉันมีคนคนหนึ่งที่คอยอยู่เคียงข้างฉันเสมอ คนที่ฉันรู้ว่าจะไม่มีวันทิ้งฉัน คนนั้นคือแม่ของฉันเอง แต่เมื่อไม่นานมานี้ แม่ไล่ฉันออกจากบ้าน และมันก็หนึ่งเดือนแล้ว นับจากวันนั้นที่เราคุยกันครั้งสุดท้าย แม่เป็นผู้หญิงที่เข้มงวด และชอบกุมอำนาจ และพ่อก็มักจะพยายามหนีจากการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เขาหาเงินเข้าบ้าน และคิดว่าเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้ว มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่วันหนึ่งครอบครัวของเราก็แตก เมื่อพ่อบอกว่าในที่สุดเขาได้เจอเนื้อคู่และทิ้งเราไป แน่นอนว่าแม่ใจสลาย และพ่อไม่เคยกลับมาอีกเลย และเขาบอกว่าเขากำลังยุ่งกับชีวิตใหม่ ตอนนั้นฉันอายุ สิบห้า และฉันโทษแม่เกี่ยวกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น และฉันก็ทำเรื่องที่โง่ที่สุดที่วัยรุ่นคนหนึ่งจะทำได้ ฉันพยายามประท้วงด้วยการย้อมผมสีเขียว เจาะร่างกาย ก็นะ ฉันทำทุกอย่างที่จะทำให้แม่ไม่พอใจ แล้วฉันก็เริ่มเดทกับผู้ชายที่มีอายุมากกว่า แม่ไม่ชอบ และพยายามกักบริเวณ และขังฉันไว้ในห้อง แต่ฉันก็ยังหนีออกไป ไม่กลับบ้านจนเช้า ใช่แล้ว มันยากมากสำหรับแม่ที่มีลูกสาวอย่างฉัน แต่คุณรู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่แปลก ฉันไม่เคยทำให้แม่รำคาญได้จริงๆเลย คือว่าถึงแม้ว่าคนอื่นในเมืองเล็กๆที่เราอยู่จะมองฉันเหมือนฉันเป็นพวกเพี้ยน แต่แม่ก็ไม่ได้สนใจ และยังคงบอกเสมอว่าแม่รักฉัน แต่แล้วความสัมพันธ์ของฉันกับผู้ชายคนนั้นก็จบลง เพราะฉันจับได้ว่าเขามีผู้หญิงคนอื่น ฉันร้องไห้อยู่หลายวัน และมันก็ทำให้ฉันเข้าใจว่าแม่เจ็บปวดแค่ไหนเมื่อพ่อทิ้งแม่ไป หลังจากนั้นฉันกับแม่ก็สนิทกันอีกครั้ง วันหนึ่งแม่บอกว่าเราจะมีแขกพิเศษมาทานอาหารเย็นด้วย เขาคือเพื่อนร่วมงานของแม่ที่ชื่อทอม พูดจริงนะ ฉันไม่ชอบเขาตั้งแต่นาทีแรกที่ฉันเจอเขา ฉันว่าเขาดูเหมือนจะนิสัยดีเกินไป และเมื่อฉันสังเกตเห็นว่าแม่เป็นมิตรกับเขาเกินเหตุ หัวเราะกับมุกตลกฝืดๆของเขา และเห็นเขาจับมือแม่เป็นครั้งคราว ฉันก็เข้าใจแล้วว่ามันมีอะไรที่มากกว่าแค่มิตรภาพระหว่างพวกเขา ทันทีที่เขากลับ ฉันตัดสินใจคุยกับแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ คืองี้นะ ฉันว่ามันเร็วไปที่แม่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ และจริงๆแล้ว ฉันไม่อยากให้เขาทำให้แม่เสียใจ อืม ฉันก็รู้ว่าฉันอาจจะดราม่ามากไปหน่อย ฉันถึงกับเอาข้อโต้แย้งสุดโปรดของแม่ที่ว่า แล้วคนอื่นจะคิดยังไง มาแย้งแม่ แต่แม่ใจเย็นมาก และบอกว่าเพราะแม่สนับสนุนฉันที่เป็นวัยรุ่นมาตลอด แม่ก็หวังว่าฉันจะสนับสนุนความสัมพันธ์ใหม่ของแม่เช่นกัน เพราะฉันรู้ว่าแม่เป็นคนยังไง ฉันก็เข้าใจได้ว่าแม่จะทำอย่างที่อยากทำอยู่ดี ฉันคิดว่าอย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องสุงสิงกับทอมตลอดเวลา แต่ไม่นานนัก แม่ก็บอกว่าเขาจะย้ายเข้ามาอยู่กับเรา ไม่ใช่แค่ฉันต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายคนนั้นเท่านั้น แต่แม่ยังบอกด้วยว่าจากพฤติกรรมที่ไม่ดีของฉัน มันก็ชัดเจนว่าฉันจำเป็นต้องได้รับอิทธิพลที่ดีจากผู้ชายดีๆ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าชีวิตของฉันได้เปลี่ยนไป เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันอยากออกไปข้างนอกกับเพื่อน ทอมก็จะเป็นคนที่คอยถามฉันว่าฉันจะทำอะไร และจะกลับบ้านเมื่อไหร่ และถามประมาณว่าวันนี้เป็นไงบ้าง และที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง แล้วพยายามเล่าเรื่องโง่ๆเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็กให้ฉันฟัง มันน่ารำคาญ และทำให้ฉันรู้สึกแย่ วันหนึ่งแองเจลิก้าเพื่อนของฉันมาหาฉันที่บ้าน เราอยู่ในครัวตอนที่ทอมกลับมาบ้านจากที่ทำงานเร็วกว่าปกตินิดหน่อย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่เขาย้ายเข้ามาอยู่กับเราที่เขาได้เจอเพื่อนของฉัน แต่ทอมก็ตัดสินใจที่จะไม่กวนเราและไปดูทีวีที่ห้องนั่งเล่น แองเจลิก้าทำหน้าตาเจ้าเล่ห์ เธอเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้ฉันฟัง วันนี้ก่อนที่เธอจะมาหาฉัน เธอแวะไปร้านกาแฟและเห็นทอมกำลังจีบพนักงานเสิร์ฟอยู่ แต่ตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าเขาคือใคร โอ้ ฉันรู้ว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรที่ไม่ปกติ ฉันคิดว่าเรื่องนี้ควรค่าแก่การบอกแม่ และในวันนั้นตอนที่เราทั้งสามกำลังกินข้าวเย็นและคุยกันเรื่องวันนี้เป็นยังไงบ้าง ฉันก็บอกแม่เรื่องของทอมกับพนักงานเสิร์ฟที่แองเจลิก้าเล่าให้ฉันฟัง แง่ล่ะ ในตอนแรกเขาพยายามที่จะปฏิเสธและแกล้งทำเป็นนึกถึงช่วงนั้นในร้านกาแฟ และบอกว่าเขาไม่ได้จีบพนักงานเสิร์ฟแต่แค่อยากทำดีกับเธอเท่านั้น สำหรับฉันปฏิกิริยาของเขาเป็นการแสดงที่น่าสมเพชมาก แน่นอนว่าฉันไม่คิดหรอกว่าเขาจะพูดว่าใช่แล้วผมอยากหาคนที่จะนอกใจด้วยนะแต่ฉันคิดว่าฉันได้ส่งสัญญาณให้แม่รู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์แต่แม่ไม่ได้พูดอะไรเรื่องจีบเลย มันจริงสินะที่ผู้คนพูดกันว่าความรักทำให้คนตาบอด สัปดาห์ถัดมาก็มีอีกเรื่องที่มีน้ำหนักพอเกิดขึ้น ฉันอยู่บ้านคนเดียวในขณะที่มีคนมาเคาะประตู คุณนายแดเนียลซึ่งเป็นหญิงชราเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง เธอขอให้ฉันเตือนพ่อเลี้ยงคนใหม่ของฉันว่าเขาสัญญากับเธอว่าจะช่วยเธอจัดการกับโรงรถ เพราะเช้าวันนั้นทอมออกจากบ้านไปเพื่อไปทำงานต่างเมืองเป็นเวลาสองวัน ฉันจึงบอกเธอว่าพอเขากลับมาฉันจะบอกเขาให้ แต่คุณนายแดเนียลดูจะประหลาดใจที่ได้ยินเช่นนั้น กลายเป็นว่าเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเธอเห็นรถของเขาใกล้กับร้านขายยาเลยทำให้เธอตัดสินใจมาที่บ้านเพื่อเตือนทอมเรื่องสัญญา อ่าฮะมันต้องมีอะไรแน่ๆแน่นอนว่าฉันบอกทุกอย่างกับแม่ในทันทีที่แม่กลับถึงบ้าน ฉันคิดว่ามันจะทำให้แม่สงสัยทอมสักนิดก็ยังดี แต่กลับผิดคาดอีกครั้ง แม่ไม่ได้ดูกังวลเลยแม้แต่น้อย แต่กลับโกรธฉัน แม่บอกว่าคุณนายแดเนียลต้องเข้าใจผิดแน่ เพราะเธอแก่มากแล้ว และคงจะสับสน หลังจากนั้นฉันก็ตระหนักว่าฉันต้องหาอะไรที่รุนแรงพอที่จะโน้มน้าวให้แม่เชื่อว่าเธอกำลังเดทกับคนผิดอยู่ ทันใดนั้นฉันก็นึกไอเดียออก เนื่องจากฉันไม่มีเงินจ้างนักสืบเอกชนอะไรพวกนั้นเพื่อจับผิดทอมตอนนอกใจ แต่ฉันสร้างสถานการณ์ขึ้นเองได้ ฉันสร้าง account ปลอมใน Facebook ทำเป็นว่าเป็นสาวสวยอายุน้อยชื่อลิซ่าที่อยากรู้จักเขาอะไรแบบนั้น ฉันอัปโหลดรูปของคนแปลกหน้าสุดสวยคนนี้ ซึ่งน่าจะทำให้ทอมสนใจ แผนของฉันคือจีบเขาทางออนไลน์ และนัดเจอเขาที่โรงแรมม่านรูดสักที่ และพาแม่ฉันไปที่นั่นโดยบังเอิญ แม่จะได้เห็นว่าเขาหักหลังแม่ ในตอนแรกแผนของฉันเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ทุกวันในทั้งสัปดาห์นั้น เราส่งข้อความจีบกันไปมา และข้อความบางข้อความของเขาก็ค่อนข้างน่าอายจนทำให้ฉันหน้าแดง แต่เมื่อฉันตัดสินใจจะนัดเขา และขอให้เขาจองห้องในโรงแรมม่านรูด ฉันก็ทำแผนพังพินาศ วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากโรงเรียน ทอมโทรหาฉัน และบอกว่าเขาต้องส่งอีเมลเรื่องงาน แต่คอมของเขาพัง และขอใช้คอมของฉัน แต่เมื่อฉันวางสาย ฉันก็จำได้ว่าฉันลืม log out จาก account ปลอมของลิซ่า ถ้าเขาเห็นล่ะ โอ้ ฉันไม่ได้เป็นนักวิ่งที่ดีหรอกนะ แต่วันนั้นฉันว่าฉันชนะการแข่งมาราธอนได้แน่ ฉันวิ่งเร็วสุดๆเลย เมื่อฉันถึงบ้าน ทอมก็นั่งอยู่ในห้องนอนของฉัน เหมือนกับว่าเขานั่งรอฉันอยู่ ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และนั่นเป็นสิ่งที่ฉันกลัว เพราะบนหน้าจอคือหน้า Facebook ที่เราแชทคุยกัน และในชั่วขณะนั้น ฉันไม่รู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่ แต่ฉันรีบไปที่คอมเพื่อพยายามลบโปรไฟล์นั้นทิ้ง ทอมพยายามหยุดฉัน แล้วเราก็เอ่อล้มลงบนเตียงของฉัน และในตอนนั้นเอง แม่ของฉันที่คงจะได้ยินเสียงก็เห็นเราสองคน แน่นอนว่าในตอนแรกเธอตัวแข็งเพราะความสับสนอยู่ตรงประตู แต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ฉันก็เห็นในดวงตาของแม่ แม่คิดว่าฉันกับทอมกำลังจะมี เอ่อ คุณก็เข้าใจเนอะ และสีหน้าของแม่ก็เปลี่ยนเป็นความโกรธสุดๆ แง่ล่ะว่าฉันพยายามจะอธิบายทุกอย่างกับแม่ และฉันชี้ไปที่คอมของฉัน และทอมก็พยายามพูดบางอย่าง แต่แม่ที่กำลังโกรธอย่างที่ฉันได้บอกไป ก็ไม่สนใจเราเลย คุณแน่ใจได้เลยว่าพอแม่อ่านข้อความที่เราส่งหากัน แม่ก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ไล่ทอมออกจากบ้านในทันที และไม่ยอมพูดกับฉัน แม่ล็อกตัวเองอยู่ในห้อง ฉันรู้สึกเสียใจกับแม่จริงๆ และสิ่งที่แม่ทำก็เข้าใจได้ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็รู้สึกชนะที่ในที่สุด ฉันก็จัดการเรื่องที่ฉันพยายามอย่างหนักมาเป็นเวลานานได้สำเร็จ ยังไงก็ตาม ความสุขของฉันอยู่ได้ไม่นาน วันต่อมาเมื่อฉันกลับบ้านจากโรงเรียน ฉันก็สะดุดกระเป๋าเดินทางของฉัน แล้วฉันก็เห็นแม่ แม่ดูอารมณ์เสีย แต่ก็ยังใจเย็นมาก แม่บอกว่าแม่เบื่อหน่ายกับความไม่ปกติของฉัน และไล่ฉันออกจากบ้าน ตอนนี้ฉันอยู่กับแองเจลิก้า ไม่มีเงินและไม่มีเสื้อผ้าตัวอื่น นอกจากเสื้อผ้าที่แม่แพ็คให้ฉัน พ่อก็ไม่ให้วัยรุ่นจอมยุ่งยากอย่างฉันไปอยู่กับพ่อและภรรยาใหม่ของพ่อ ฉันคุกเข่าขอร้องแม่ให้ยกโทษให้ฉันไปแล้ว แต่แม่ไม่อยากคุยกับฉัน เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว ฉันไม่อยากเป็นภาระกับครอบครัวของเพื่อน ฉันว่าคงถึงเวลาที่ฉันต้องหางานทำแล้ว เรื่องก็เป็นอย่างนี้ ฉันจะรอฟังว่าคุณคิดยังไง และให้คำแนะนำได้ในช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ มีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย รอคุณอยู่